หมีน้ำหรือทาร์ดิเกรด จัดเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังชนิดหนึ่ง มันมีขนาดเล็กจนแทบจะมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า ชื่อเล่นของมันมาจากรูปร่างและท่าทางการเดิน หมีน้ำมีรูปร่างเหมือนหนอนที่ตัวอ้วนๆและดูเป็นปล้อง เมื่อโตเต็มวัยจะมีขนาดเพียง 1.5 มิลลิเมตร ส่วนตัวที่เล็กที่สุดจะมีขนาดเพียง 0.1 มิลลิเมตร ทั้งนี้ชื่อเสียงของหมีน้ำมาจากความทนทานอย่างที่สุด เอาจริงๆ มันคือสัตว์ที่ทนทานที่สุดเท่าที่มนุษย์รู้จัก ในธรรมชาติแทบจะไม่มีอะไรในโลกที่สามารถทำให้มันตายสนิทได้ แม้มันจะติดไปกับยานอวกาศ กลับมาพื้นโลกมันก็ไม่ตาย แถมยังขยายพันธุ์ได้อีก และในตอนนี้นักวิจัยก็รู้แล้วว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูความทนทานของหมีน้ำกันก่อน ข้อที่ 1 หมีน้ำอยู่ในที่ที่มีแรงดันสูงถึง 6,000 บรรยากาศ ซึ่งแรงดันปกติที่มนุษย์อยู่คือ 1 บรรยากาศเท่านั้น โดยแรงดันที่หมีน้ำทนได้นั้น มากกว่าแรงดันของทะเลในจุดลึกที่สุดถึง 6 เท่า ข้อที่ 2 หมีน้ำเป็นสัตว์ที่ทนต่อรังสีได้แทบทุกชนิด รวมทั้งสารเคมีพวกมันก็ทนได้เช่นกัน ข้อที่ 3 มีชีวิตอยู่ได้ในที่เย็นจัดลบ 20 องศาเซลเซียส ได้นานถึง 30 ปี และที่ลบ 200 องศาเซลเซียส จะอยู่ได้ประมาณ 1 วัน ส่วนความร้อนจะได้ประมาณ 150 องศาเซลเซียส ซึ่งจะอยู่ได้ประมาณ 1 นาที ข้อ 4 สามารถอดน้ำได้นาน 200 ปี และแม้จะถูกปล่อยให้แห้งตาย 100 ปี ก็สามารถฟื้นกลับมามีชีวิตได้หากถูกน้ำ ความทนทานของหมีน้ำก็จะประมาณนี้ ต้องบอกว่ามันทนซะจนเกือบจะฆ่าไม่ตาย แต่ที่น่าตกใจคือหมีน้ำไม่ใช่สัตว์ที่หายากอะไรเลย มันเป็นสัตว์ที่สามารถพบได้ทั่วโลก มันชอบอาศัยอยู่ตามต้นมอสหรือพวกเห็ดราต่างๆ ตามทราย ชายหาด พื้นดิน บนหญ้า และในตะกอนน้ำ หากคุณเดินไปดึงหญ้าที่หน้าบ้านมาสักกำ แล้วมองดูดีๆด้วยกล้องก็อาจจะเจอมันก็ได้ สาเหตุที่หมีน้ำเป็นสัตว์ที่แทบจะทำลายไม่ได้คืออะไร เมื่อหลายปีก่อนนักวิจัยประสบความสำเร็จในการฟื้นฟูหมีน้ำที่ถูกแช่แข็งมานานกว่า 3 ทศวรรษ ตรงจุดนี้ทำให้เรารู้ว่ามันจะไม่ตายถึงแม้จะถูกแช่แข็งมานานถึง 30 ปี และด้วยเหตุนี้ทำให้เกิดงานวิจัยสิ่งมีชีวิตโบราณที่อยู่มานานกว่า 500 ล้านปี และคิดว่าเราอาจจะใช้ประโยชน์จากชีววิทยาของหมีน้ำในเชิงการแพทย์และพันธุศาสตร์ได้ ในตอนแรกนักวิจัยพบว่าจีโนมของหมีน้ำนั้นค่อนข้างแปลก เพราะจากการจัดลำดับจีโนม นักพันธุศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนาพบว่า 17% ของจีโนมหมีน้ำมาจากสิ่งมีชีวิตรวมทั้งพืช เชื้อรา แบคทีเรีย และไวรัส พวกเขาคิดว่าหมีน้ำได้รับลักษณะหลายอย่างมาจากสิ่งมีชีวิตอื่น ไม่ได้เป็นผลมาจากวิวัฒนาการของตัวมันเอง มันเป็นกระบวนการที่เรียกว่าการถ่ายโอนยีนแบบแนวนอน แต่การวิจัยในมหาวิทยาลัยโตเกียว ท้าทายสมมุติฐานนี้โดยแสดงให้เห็นว่าลักษณะของหมีน้ำส่วนใหญ่เป็นกรรมสิทธิ์อย่างแท้จริง ไม่ใช่การถ่ายโอนยีนแบบแนวนอนอย่างที่เข้าใจกัน โดยก่อนการทดลอง นักวิจัยพยายามที่จะทำลายสิ่งแปลกปลอมในตัวหมีน้ำ เช่นแบคทีเรียภายนอกทั้งหมด โดยการจับมันไปแช่ในสารฟอกขาว คลอรีน และวิธีอื่นๆอีกมากมาย จนสุดท้ายพวกเขาก็คิดว่าได้ตัวหมีน้ำที่บริสุทธิ์ จากนั้นพวกเขาก็สแกนจีโนมของหมีน้ำที่ไม่มีสารปนเปื้อนใดๆ วิธีนี้มีความสำคัญ เนื่องจากการศึกษาเดิมอ้างว่า มียีนของแบคทีเรียจำนวนมากอย่างไม่น่าเชื่อรวมอยู่ในจีโนมของหมีน้ำ ในที่สุด นักวิจัยก็สามารถจัดลำดับจีโนมของหมีน้ำได้ในระดับที่แม่นยำมากกว่าเดิม โดยสร้างโปรไฟล์ทางพันธุกรรมที่มีการแยกส่วนน้อยกว่าก่อนหน้านี้ถึง 100 เท่า และเมื่อมองไปที่จีโนมที่เรียงลำดับใหม่ นักวิจัยสังเกตว่าสัดส่วนของยีนแปลกปลอมนั้นใกล้เคียงกับ 1.2% ซึ่งต่ำกว่า 17% ที่อ้างไปก่อนหน้านั้น สัดส่วน 1.2% ไม่ได้เป็นสิ่งพิเศษในอาณาจักรสัตว์ ดังนั้นการถ่ายโอนยีนในแนวนอนจำนวนมาก จึงไม่ใช่เรื่องปกติในหมีน้ำ นักวิจัยอธิบายว่า ยีนที่มีลักษณะเฉพาะตัว มีบทบาทสำคัญในเรื่องความทนทาน หมีน้ำมีจีโนมที่มีสำเนาของเอนไซม์ต่อต้านอนุมูลอิสระ และยีนซ่อมแซม DNA มากกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ มันสามารถต่อต้านจุดวิกฤตเมื่อขาดน้ำ และยังซ่อมแซม DNA ที่เสียหายได้อย่างรวดเร็ว โปรตีนเฉพาะของหมีน้ำ มันเป็นโปรตีนที่จับตัวกับ DNA โปรตีนที่เป็นเอกลักษณ์นี้ถูกเรียกว่า D-sub มันทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันรังสี X ป้องกันไม่ให้ DNA แยกตัวออกจากกัน นี่จะช่วยอธิบายได้ว่าทำไมหมีน้ำเหมือนจะไม่อนุญาตให้ฉายรังสี และทำไมพวกมันสามารถอยู่รอดได้ในสุญญากาศ ในกรณีนี้หากสามารถปลูกถ่ายโปรตีนเฉพาะของหมีน้ำให้กับมนุษย์ที่มีชีวิตได้ ก็จะสามารถปรับปรุงความทนทานต่อรังสี X ของเราได้ และบางทีชีววิทยาของหมีน้ำอาจจะถูกนำมาใช้ เพื่อทำให้มนุษย์สามารถปรับตัวให้เข้ากับอวกาศได้มากขึ้นอีกด้วย และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความลับที่ทำให้หมีน้ำแทบจะทำลายไม่ได้ ในตอนนี้นักวิจัยกำลังพยายามใช้ประโยชน์จาก D-sub ของหมีน้ำเพื่อให้มนุษย์สามารถทนทานต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ ได้มากขึ้น เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องสาเหตุที่หมีน้ำเป็นสัตว์ที่แทบจะทำลายไม่ได้ สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย